เช็คเลย สีรถมงคลตามวันเกิด สีไหนพาปัง เสริมอำนาจความโชคดี ใครที่กำลังจะออกรถใหม่ และกำลังคิดว่าจะเลือกรถสีอะไรดี วันนี้ตำหนักดวง มีสีรถที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดในแต่ละวันมาฝาก เพื่อเสริมความเป็นมงคลให้กับผู้ที่ซื้อ คนเกิดวันอาทิตย์ ด้านอำนาจวาสนา โทนสีแดง แดงเลือดหมู แดงแสด ด้านสิริมงคล โชคลาภเงินทอง สีดำ สีขาว สีครีม ด้านผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ สีเขียว ด้านชีวิต สุขภาพ สีขาว สีเหลือง สีครีม กาลกินี ควรเลี่ยงการออกรถสีนี้ สีฟ้า สีน้ำเงิน คนเกิดวันจันทร์ ด้านอำนาจวาสนา สีส้ม ด้านสิริมงคลโชคลาภเงินทอง สีดำ ด้านผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ สีบรอนซ์เงิน สีขาว ด้านชีวิตสุขภาพ สีชมพู หรือสีแดงอ่อน กาลกินีควรเลี่ยงการออกรถสีนี้ สีแดงสด คนเกิดวันอังคาร ด้านอำนาจวาสนา สีดำ สีม่วงเข้ม สีน้ำตาลทึบ ด้านสิริมงคล โชคลาภเงินทอง สีบรอนซ์เข้ม สีเทา ด้านผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ โทนสีแดง สีแดงเลือดหมู สีแดงกุหลาบ สีชมพู ด้านชีวิตสุขภาพ สีเขียว กาลกินี ควรเลี่ยงการออกรถสีนี้ สีขาว คนเกิดวันพุธ ด้านอำนาจวาสนา สีเขียว ด้านสิริมงคลโชคลาภเงินทอง สีน้ำเงิน สีฟ้าคราม ด้านผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ สีแสด สีเหลืองเข้ม ด้านชีวิตสุขภาพ สีดำ สีม่วง สีน้ำตาลเข้ม กาลกินี ควรเลี่ยงการออกรถสีนี้ สีแดงอ่อน สีชมพู คนเกิดวันพฤหัสบดี ด้านอำนาจวาสนา สีฟ้า สีน้ำเงิน ด้านสิริมงคลโชคลาภ สีขาว สีครีม ด้านผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ สีเขียว ด้านชีวิต สุขภาพ สีบรอนซ์ กาลกินี ควรเลี่ยงการออกรถสีนี้ สีดำ สีม่วงเข้ม สีน้ำตาลทึบ คนเกิดวันศุกร์ ด้านอำนาจวาสนา สีดำ สีม่วงเข้ม ด้านสิริมงคล โชคลาภเงินทอง สีเขียว ด้านผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ สีฟ้า ด้านชีวิต สุขภาพ สีแดง กาลากินีควรเลี่ยงการออกรถสีนี้ สีบรอนซ์เข้ม สีเทา สีม่วง คนเกิดวันเสาร์ ด้านอำนาจวาสนา สีบรอนซ์ ด้านสิริมงคล โชคลาภเงินทอง สีน้ำเงิน สีฟ้า ด้านผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ สีแดง สีชมพู สีทอง ด้านชีวิต สุขภาพ สีขาว สีครีม สีเหลืองอ่อน กาลากินีควรเลี่ยงการออกรถสีนี้ สีเขียว อย่างไรก็ตามที่กล่าวมาเป็นเพียงความเชื่อเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ ผู้ซื้อควรตัดสินใจตามความชอบของตนเอง มีสติและไม่ประมาทไว้เป็นดีที่สุด